ห้าสิบ ห้าสอง นะครับ เอวห้าสิบ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ จนถึงเอวหกสิบนะครับ รับรับตัดหมดเลยนะครับ เอี้ยมนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ คือหน้าอกใหญ่เท่าไหร่ก็ใส่ได้นะครับ ด้านหลังก็ประมาณขนาดนี้นะครับ ครับ กระเป๋าใหญ่นะครับ กระเป๋าลึกนะครับ สั่งทำพิเศษนะครับ ก็เอี้ยมไซส์ใหญ่ๆครับ รับทำครับ ตรงที่คนอื่นไม่ทำเราทำให้นะครับ ตรงนี้เรามีเครื่องมือทำเองนะครับ รับส่วนมากจะรับสั่งทำนะครับ เอี้ยมเพราะว่าไซส์ใหญ่ขึ้นไปแล้วไปขายหน้าร้านขายไม่คุ้มครับ เพราะว่าคนคนน่ะคืออยากได้แต่ราคาถูกๆนะครับ เพราะว่าผ้าเอี้ยมตัวหนึ่งใช้ผ้าถ้าไซส์ประมาณห้าสิบใช้ประมาณสามหลานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เพราะว่าใช้ประมาณอยู่สามหลาครับ เพราะว่ามันช่วงเบ้าช่วงอะไรครับ มันทิ้งผ้าเยอะนะครับ มันเป็นช่วงเบ้าเพราะมันแผ่นใหญ่นะครับ หน้าหลังมันแผ่นใหญ่มากนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับนะครับ ก็เย็บประมาณนี้นะครับ กระเป๋าลึกกระเป๋าใหญ่นะครับ ไซส์พวกอ่าที่ไซส์ใหญ่ๆนี่ อันนี้ที่ได้ยังไม่ได้ตัดนะครับ กระเป๋าใหญ่มากครับเป๋าเป๋าหน้าก็ลึกนะครับกระเป๋าหน้านี่ใบลึก ใส่ตังค์ได้เป็นล้านนะครับ อืมนะครับ โอเคนะครับ กางเกงเอี้ยมยีนไซส์ใหญ่นะครับ